เราจะมาทำของว่างนะครับ ซึ่งของว่างสูตรนี้เขามีความใกล้เคียงกับเฟรนโทสนะครับ แต่มีที่มาจากประเทศสเปนครับ เราขอเรียกชื่อง่ายๆว่าโทสต์สเปนละกันครับ ขนมปังนะครับที่เราเลือกใช้ใช้แบบไหนก็ได้ครับ แต่เราหั่นอย่าให้บางมากเกินไปนะครับ ประมาณสัก สองเซนถึง หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วถ้าเผื่อเป็นขนมปังเก่าได้ก็จะยิ่งดีนะครับ เก่านี่หมายความว่าเก่าเก็บ เพราะว่าเวลาขนมปังเก่าเนี่ยครับ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะสามารถดูดซึมนมได้อย่างดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังของเราเนี่ยไปจุ่มในนมที่เราปรุงด้วยน้ำตาลเล็กน้อยแล้วก็กลิ่นวานิลาครับ เหตุผลที่เราตั้งไฟเราไม่ต้องการให้เขาร้อนเดือดนะครับ เราต้องการให้น้ำตาลละลายเท่านั้นเองครับ นมของเราเริ่มเดือดนะครับ ปิดไฟเลยครับ คนนะครับ อันนี้ก็คือแปลว่าน้ำตาลละลายดีแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เรานำออกมาพัก สิ่งที่เราจะทำก็คือใส่นมลงไปเพิ่มครับ การใส่นมเย็นลงไปเพิ่มก็คือทำให้อุณหภูมิของเขาเนี่ยครับ ลดลงมาเท่านั้นเองครับ นมควรจะอุ่นๆ ไม่ร้อนเกินไปนะครับถ้าร้อนเกินไปในเวลาที่เราขนมปังลงไปชุบ ขนมปังเขาจะยุ่ยแล้วก็เปื่อยไม่เป็นชิ้นนะครับ เหตุผลที่เราต้องหั่นขนมปังให้หนานิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเผื่อมันบางในเวลาที่เราชุบกับนมนะครับ มันจะเละ เราชุบลงไปนะครับ ชุบให้นมเนี่ยดูดเยอะๆ แต่ต้องระวังนะครับ อย่าให้ถึงกับเขาเละจนมือเราหยิบไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นเรานำมาพักนะครับ วางบนตะแกรงครับผม หลังจากนี้นะครับเราจะพักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เรามีน้ำตาลนะครับ แล้วเราก็ใส่อบเชยลงไป ผสมให้เข้าๆกันนะครับ แล้วก็ไข่ไก่สองฟองนะครับ การใช้น้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าขวดเดียวจบจริงๆ เพราะว่าเป็นน้ำมันที่ใช้ในอาหารได้ทุกวัฒนธรรม อย่างตัวโทสต์สเปนที่พลทำในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาขนมปังที่แช่กับนมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปชุบไข่ แล้วก็ลงทอด ทอดเสร็จแล้วเนี่ยพักให้คลายความร้อนนิดหนึ่งเราจะมาคลุกเคล้ากับน้ำตาลซินนามอน ดังนั้นนะครับ กลิ่นหอมของซินนามอนเนี่ยก็จะไม่ถูกกลิ่นของน้ำมันใดๆรบกวน เพราะว่าเขาเป็นน้ำมันที่มีรสเป็นกลางแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ที่สำคัญยังได้คุณค่าดีๆอีกด้วยครับ ดีต่อสุขภาพเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามีสารไฟโตสเตอรอลช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานะครับ เรียกว่าเรากินของทอดได้อย่างสบายใจเลยครับ น้ำมันที่เราใช้ทอดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับเรานำขนมปังนะครับ ชุบลงในไข่ครับ เราทอดให้สีสวยทั้งสองด้านนะครับ ก่อนที่เราจะไปคลุกกับน้ำตาลซินนามอนนะครับ เราจะคอยให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงเล็กน้อยครับ อืม เนื้อด้านในนะครับจะมีความนุ่มที่ชุ่มด้วยนมสดนะครับด้านนอกหอมด้วยกลิ่นอบเชยลองทำกันดูครับ